เกี่ยวกับเรื่องจำพรรษาเนี่ยมี พระสูตรที่เกี่ยวข้องก็คือพระสูตรในฉบับหลวงเล่มที่4โดยสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระเวฬุวัน อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแห่งกระแตเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคยังมิได้ทรงบัญญัติการจำพรรษาแก่ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นเที่ยวจาริก ไปตลอดฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝน คนทั้งหลายจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า ไฉนสมณะสักยปุติยะ จึงได้เที่ยวจาริกไป ตลอดฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝน เหยียบย่ำติณชาติอันเขียวสด เบียดเบียนอินทรีย์อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ยังสัตว์เล็กๆจำนวนมากให้ถึงความวอดวายเล่า ก็พวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีเหล่านี้ เป็นผู้กล่าวธรรมะอันต่ำทรามยังพักยังอาศัยอยู่ประจำ ตลอดฤดูฝน